เท้า ปอ ไข่บักใหญ่เลยเนี่ย สามไข่ โอ้ย โอ้ย กลับมา
ไม่ต้องเปิดมากเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเอาใหม่เนาะ
จ้ะ เห็ดระโงกขาว อ๋อ โอ้ย
อุ้ย ทำไมเราไม่งัดอ่ะ
บังกล้องก่อน
ต้นไม้บังเนาะ
จ้ะ
เต็มไม้เต็มมือเลย หมานอีกแล้วคลิปนี้ ดอกสวยๆทั้งนั้น
จ้ะ ไป
ไป ความงาม เฮ้ย ไป
งามจ้ะ
มาด้วยกัน หมานแบบเปียกปอนพี่น้อง สวยมากเลย
จ้ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุขคนจ้าถึง FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า มา
ขึ้นควนนี่ครับพี่น้อง ขึ้นควนขึ้นเขากันเด้อ
<laughs> พากันมายามอีกเนาะเถ่าเนาะ เอา
สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 8 เดือนมิถุนายน 2566
เมื่อวานบ่าวต้อมลืมบอกวันที่บอกเลยนะเด้
วันที่ 7
ลืมบอกวันที่แม่นบ่
บอก
บอก
มั้ง
เอา
จำไม่ได้แล้ว
ป่ะใครจะสวยนี่จ้ะเดี๋ยวได้
สวยไป โอ้จิ้มอย่างเดียวหลดแล้ว
พูดนะกลางตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้อง
โอ้ไม่ต้องหานี่
เอาเก็บแล้วนี่จ้ะจะไข่แล้ว
ไข่เดียว
โผยังบ่บินเลยโอ้มา
ไข่แกพี่น้อง
พอแล้ว
ไป
เท้าปอ ไข่พวกใหญ่เลยเนี่ยสามไข่เรียงกันเลยตัวนี้เราเท่าเนาะ เอาเก็บใหญ่คักใหญ่เนี่ย มาลูกไข่พวกใหญ่เลยเท่าเนาะบอกนะ
งามเลย
จะไข่
สาม
โอ้เรียงแถวเลย ก็บอกไม่เอาก่อนบัง
นี่ สวยขนาดเลย
ไปไหน
มีอีกไหม
มีไหม
ไม่รู้ดิ มันรก
เอาตัวนี้ก็ทับมา เออ ปล่อยก่อนก่อน ใส่เดียวนะพ่อ
อะไรมันเนี่ย หอบ ขึ้นลงเขา
บ่จะได้บ่ได้เห็นนี่เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า สวยๆ จ้ะ
<laughs> พี่น้อง เบิ่งพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงบ่ต้อง จ้ะพี่น้อง พูดแล้วอันนี้ เอา เฒ่า
หน้าปกมียังสรุป
มีแล้ว ถ่ายแล้ว จะไข่เดียวบ่ โอ้
อุ้ย ทำไมเราไม่งัดอ่ะ
เสียดาย ขาลากไหมบ่
ขาลากไหม เนี่ย ติดนี่
ฝนมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย กล้องเขาจะถ่ายได้อยู่บ่ บ่ต้อง
ฝนตกถ่ายใหม่ เอ้ย ฝนตก ฝนหยุดถ่ายใหม่
จ้ะพี่น้อง ป๊อด ฝนตกอีกบ่เนี่ย เฒ่าเอ้ย เดี๋ยว เอา มา มา เฒ่า ฝนตก โอ้ย โอ้ย เข้ามา เอา ยังอีก
เรื่องเก็บเห็ดขอให้บอก ถ่ายฮอดบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย สาวลุงว่าประจำเลยพี่น้อง
มึงจ้ะ
ไข่ล้วนๆ
เอาเลย มีจะกล้องเลย เก็บเฒ่า ย่านแต่บ่ได้เก็บเดี๋ยวนี้ อ๋อ ขาหัก
หัก
มา มา
หลักไป
เอาไป จ้า เอาดอกหันมา เอาดอกนี้เนาะ บ่ต้อมเนาะ ไป
ตัดออกแล้ว ขี้ดิน
ตัดออกก็ได้
ขี้ดิน
เพราะว่าเพิ่นเปื่อยอยู่แล้วอะ โดนฝนหลายจ้ะ เปื้อน
อื้อหือ งามเนาะ
จ้ะ เบิ่ง เอา ข้างตะกร้าจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอา กินได้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ
ต้องถอด แต่ต้องถอดออกเลยนะ
ขอโทษเด้อจ้ะพี่น้อง
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เพราะมีแต่ขี้ดินนี่สาวลุงมาให้พี่น้องดูนี่ ข้างในนี่
ฝนตกทั้งขี้ดิน
มีแต่เครื่องดิน
ฝนก็ได้
ฝนก็ตก สวยๆ จ้ะ
เห็ดกะหลาย
เห็ดกะหลาย
เอามา ฝนพี่น้องจ้ะ มัดมือมัดคืนเอาโลดนะเฒ่าเนาะ
จ้ะ เก็บผ่าฝนเลยนะพี่น้อง
นี่จ้ะ
ถูกฝนพี่น้อง
เอา
สวยๆจ้ะ
เก็บมาเท่าฟ้าเบิ่งฝนจ้ะพี่น้องเอาเสียใจเท่าเอ้ยบ่ไหวแล้ว มาเลยเด้อ นี่อีกจ้ะพี่น้อง
สวยๆจ้ะพี่น้องไปไปไปหลบฝนก่อนสรุป
มืดฝนมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
เปิดไฟเปิดแฟลชเปิดแฟลช
เอา เบิ่ง ตกจนมืดคักน้องเท่าเนาะ
จ้ะสู้ต่อพี่น้อง หลังจากฝนฟ้าหน่อยๆ ต้องลอกออกแล้วพี่น้อง
เอาไปกับเพื่อนนะ ว่าอย่างดอกเนาะ
จ้ะ มันเปื้อน
เปียกหมด เอาไปไปทางไหน
มาดี
เบิ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ยน้องเท่าเนาะ
เสียดายดิ
ขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องเอาขาออกเนาะเท่าเนาะเพราะว่าเพื่อนฝนตกจ้ะพี่น้องขอโทษขออภัยจ้ะ เอา ยัง
หามีด
โอ้หามีดอ่ะเนี่ย ฝนตกแล้วก็มืดทันทีเลยได้ป่ะนี่เนาะเท่าเนาะ
จ้า
เดี๋ยวจ้ะ เอามา ไป
นี่ไข่มัน
เอาไข่ไปจ้ะพี่น้อง ไป
โอ้
ให้อย่างเท้า
ขาหลักไหมพี่น้อง แตกหมดเลย ขาหลักไม้มาสรุป
จ้ะ
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องอีดี
กล้องก็ถือน้ำมาเถอะ เล็กอะ ไข่ก็บ้างไง
โอ้สวยขนาดเลย ไป
ไปใจค่ะ
ฝนเนาะ
จ้ะ
ไข่เห็ดสวยๆฝนตกโอ้ดูมันจืดเลยเนาะสลุง
จ้ะ
ความงามเฮ้ย ไป หมดตะกร้าแล้ว
นี่จ้าพี่น้องพี่ทางพี่กันยังได้เถอะเว้ย
โอ้เอาตะกร้าก่อน
งามๆจ้ะ
มันจะบอกงามกับพอขี้ดินนี่เลยพี่น้อง
พี่มาต่อพี่น้องเลย
สุดยอด
ปานเห็ดเพาะน้ำจิ้มเอาคือขนาดเจ้าอะ เบิ่งให้แจ้งออกแจ้งออกเมื่อกี้นี่มืดตึ๊บมาแล้วเท่าเนาะ
ดีนะจะมองเห็นเห็ด สวยๆจ้ะ
จ้ะ
โอ้เห็ดเปื้อนหมดเลย
เปื้อนอะไรยังว่า
ไป ไม่เป็นไร
ไป เบิ่งจ้ะพี่น้องนี่เดี๋ยวเท่าปุ่น ปุ่นเรียงสไลด์เอาตัวนี้ก็ทำนะ นี่นะ
ไม่ต้องเปิดมากเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาเอาใหม่เนาะ
จ้ะ เห็ดงกขาว อ๋อบังแต่กล้องอีกพ่อเอ้ย
ขาลากไปดึงไม่ขึ้น
อ๋อ ไป
สวยๆจ้ะ
ตัวพี่จ้ะพี่น้อง เบิ่ง เนี่ย
หมายขนาดเลยเต็มตะกร้าอีกแล้วพี่น้อง สุดยอด
จ้า ยาวมาทางพี่น้องเถอะเนาะ
จ้ะ นู่นตะลุกมา
ปุ่นจ้ะพี่น้อง เบิ่งปุ่นนะพี่น้องเบิ่งไข่ยังกะ ไข่ห่านบ่เท่า
ไข่ห่าน
ไข่ห่านอันเอานะ
ปอฐานอีหลี
เฮ็ดได้บ่เนี่ย
เดี๋ยวจัดตะกร้าใหม่ก่อน
จ้ะ บืดเบิ่งเห็ด เอา
ฝนตกเปื้อนมัดเห็ด
เสียดายเนาะเท่าเนาะ
เสียดายขนาดเลย
หมดจ้ะพี่น้องจัดตะกร้าใหม่แล้ว จ้ะพี่น้อง จะออกยังไง น้ำปักข่อย จะออกยังไง โอ้ย ตกละฝนนั่นน่ะ
ดันออกมา ออกมา
นะอันนี้อีกอันนึงเนี่ยมืดมาแล้ว
เอาไว้ก่อน
ขาว
เอาไว้ก่อน
มันเล็กเหรอ
เล็ก สวยๆอยู่ งามจ้ะ
อ้าว
หัวหลุด
เอาสองไข่จ้ะ
หมาวิ่งหยอกกันเมื่อกี้ เหยียบเห็ด บอกอย่าเหยียบเด้อวิ่งเหยียบเลยมัน
ปวดจ้ะ
โดนฝนนั่นหมดเลย พี่ฝนเนี่ย
ซ้ำซาที่ว่า เห็ดละโงกนี่มีสีเหลืองอยู่ดอกสองดอกนะเท่า
เนาะ
จ้ะ เอางามๆจ้ะ อ้าวบังกล้องค่อย
ต้นไม้บังเหรอ
จ้ะไป
ขอโทษขออภัยพี่น้อง ใกล้ๆกันพี่น้อง
ออกงามไปเลย งามๆจ้ะ ไป
สวยไปข้างหลัง
เก็บไว้แล้ว
เต็มไม้เต็มมือเลย หมานอีกแล้วคลิปนี้ ดอกสวยๆทั้งนั้น
จ้ะไป
ไป
เห็ดระโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง จักดอกเถอะ
สี่ดอกตรงนี้
เอานี่ก่อน เอาตัวไหนเอาตัวนี้ก่อนเถอะ มีแค่นี้ป่ะ โอ้ค่ะ
ขาลาก
จ้ะบ่เป็นนั่น
สวยๆจ้ะ
ผลสุดท้ายก็มีสีเหลืองมาปนน้ำด้วยเถอะเนาะ หัวจะบังเถอะ เอาเก็บเถอะ สองดอกแล้วมา
สองดอก ไป
งามๆจ้ะ ล้นแล้วล้นอีกแล้วตะกร้านี่ก็ได้
จ้ะ
ดอกจ้ะ
น่ารักไหมสลงไว้ขอโทษเด้อ
จ้ะจ้ะ สามไข่สามดอก
สามดอก สวยๆจ้ะ
จ้ะ จักดอกเถอะ
สี่ห้าดอก โอ้โหสีส้มไปแล้ว
จ้ะสีส้ม มีทั้งสีส้มสีเหลืองนะเถอะเนาะสีขาวเนาะมาหมานทุกสีจ้ะพี่น้องวันนี้ เอาไปนี่ก่อนเนาะ
เอาหน้าปกปัสสโล
เอาเลยเอาเลยเก็บแล้ว
โอ้โห
เอายังมี
มีที่มือเจ้าของ
มาตัวพี่ก่อนนะ ตัวบาน ตัวบานเป็นยังเนาะ
ตัวบานก็ยังเยอะ
เอาเลยกัน หมานทุกสีเด้อจ้ะพี่น้องวันนี้เราก็ต้อง
จ้า มาด้วยการ หมานแบบเปียกปอนพี่น้อง สวยๆจ้ะ
อ่ะหนึ่งตะกร้าเจ้า ต้นแล้วต้นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
ล้นให้เต็มที่ไปเลย
ไป นี่ดิ อย่างเนี้ย
โอ้ยแต่ฝนไม่ตกก็สวยเลยเนี่ย
จ้ะ
ขาวอ่องต่องเลยเนี่ย ฝนตกกลายเป็นแหล่ดำ
งามๆจ้ะ แต่อันเพิ่นเอาไปครึ่งนึงแล้วเนาะเท่าเนาะ
งามเลย
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
ไว้
หมานทุกสีเลย
เกือบเหยียบ
เนาะเท่าหมานทุกสีเลยเนาะเดี๋ยวเด้อเอาเท่าเก็บ งามๆจ้ะ ฝน
เปียกฝนลื่นมือลื่นปลุดปลุดเดี๋ยว
บ่
สวยๆจ้ะ
จ้ะ ทุกสีจ้ะพี่น้อง ไป มาเอาทางพี่มาได้แล้ว จ้ะจ้ะจ้ะ
สวยๆจ้ะ ขาลากไม้
งามงาม เอาขยะเท่าเอามาวางเลยไป มึงจ้ะพี่น้อง เก็บแล้ว
งามๆจ้ะ
ไป มาต้มถามมาสิเอากลับจังใดวะจ้ะนะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สีขาวสีเหลืองอยู่นะกันเลยนะเราเนาะ
หลายอีหลีพี่น้อง
ตั้งแต่เก็บเห็ดระโงกมามีมือหลายนะเราเนาะ หลายสุดๆโอ้มีสองมือแล้วนะเราเนาะอ้าว เบาเบา มาแล้วไป โอ้เจ๊พวกไปไหนโอ้ สวยๆจ้ะ
โอ้โอ้โอ้ ตีตี
เอา มันตัวแท้บ่ได้เห็นแล้วนะ
โอ้ ขาลากไม้
ไปไข่เจ๊พ้นได้
ฝั่งนู้นเหรอ
จ้ะ สวยๆ
ไปจังใด
ไปจังใดวะจ๊ะ
เห็ดระโงกเหลือง สีเหลือง
มานี่จ้ะ คุณมา
โอ้ยคลิปยาวขนาดเลยพี่น้องไง โอ้ยคลิปยาวครับเบิ่งจักเทื่อแล้วเหรอ
จ้ะ เอาไป
สวยมากเลย
จ้ะ พูดแล้ว ไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้วบัดนี้
พุทโธ
ไป จุ่มจ้าพี่น้อง เฮ็ดอะไรเนี่ย เสียมือหมดแล้วเท้า เกี่ยวสามดอกนี้อิ่มเลยนะเท้าเนาะ
ตัด
เอาอย่าลืมข้างในเด้อเท้าคน
ตัดเลย
ดอกกำลังงามเลยถ้าคนบ่ตกใส่ให้งามนะเท้าเนาะ
ให้งามกว่านี้
โอ้โหยังดอกข้างในบ่เท้า
เดี๋ยว จะกลับจางใด
สิกลับจังใดจ้ะพี่น้องบัดนี้
ขอวาง
วางก่อนวางก่อน
ขออนุญาตวางล่างแล้ว
จ้ะ เนี่ย เราต้องบอกว่าอย่าลืมดอกนี้เด้อ
สวย
จ้ะ ผลงานเด้อจ้ะพี่น้องเต็มตะกร้าอึ้งตึ้งจ้ะบ่าวต้อมมาถามว่าสิเอาเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรสิเอามือหมดเพิ่นวะเอาไปจังใดล่ะบัดนี้เพิ่นวะ ไปบ่าวต้อม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้องสาวลุงต้องขอตัวลาก่อนครับรอชมคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆไลค์ ขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยจ้าไปแล้วจ้า